สอนวาดฟักทองวันฮาโลวีน by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดส่วนโค้ง เป็นลูกฟักทองค่ะ แล้วก็โค้งหยักๆแบบนี้นะคะ และส่วนข้างบนก็ทำเช่นกันค่ะ ลากโค้งนะคะ หยักๆขึ้นไป ให้ดูลักษณะดูอ้วนๆนิดนึงค่ะ จากนั้นในส่วนนี้จะวาดสามเหลี่ยมนะคะ ที่เขาจะฉลุนะคะ เป็นดวงตา ตรงนี้เป็นจมูกนะคะ มีสามเหลี่ยม3อัน ส่วนนี้วาดรูปปากมาก่อนค่ะ จากนั้นค่อยมาเว้าให้ดูเป็นฟันนะคะ โดยด้านล่างก็จะเว้าแค่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นจะขีดส่วนฟักทองขึ้นไป สำหรับเราถ้าไม่ได้โค้งรับตัวนี้เราขีดไปค้างไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเราค่อยทำหยักเพิ่มแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เป็นขั้วขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเถาม้วนๆ ใส่แค่นี้ก็พอ จากนั้นตัดเส้นด้วยปากกาสีดำหรือปากกาหมึกซึมได้หมดเลยนะคะ ขีดตามเส้นที่เราร่างค่ะ ปรับแต่งได้นิดหน่อย ตามความเหมาะสม ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ จากนั้นถมดำในส่วนที่เป็นรอยฉลุที่เราเว้นไว้ค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟักทองวันฮาโลวีนของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ อย่าลืม Subscribe ให้กันด้วยนะ